อันเจ้าแม่นข่อยคืดบ่ออกซอกบ่เข่าซะพี่น้องเอ้ย ตกมาปีนี้ปงอันนี้จังสังขารแล้วล่ะ ไปงานศพเมื่อวานนี่ไปเห็นสภาพเขาเจ้าละเป็นอยู่โอ้ยจะเป็นวุ่นเป็นไหวเฮ็ดหยังกับบ่มีความเตรียมพร้อมจักอันจักแนวอืมเดี๋ยวก็สิพูดเสียนสวนเสเฮฮาจักผู้แลนซื้อหมอหนึ่งจักผู้แลนสร้างโลงจักผู้แลนหาถูกหาเทียนเป็นอีหยังจังจะมาวุ่นวายเทวทันดอกข่อยว่าเบิ่งแล้วก็คือข่อยเบิ่งบ่ออกจัดงานแบบนี้คือคนบ่ให้จักเตรียมตนเตรียมตัวแต่ว่าข่อยมานั่งคือข่อยคือเที่ยงคือสิเฮ็ดสั่งเอิ้นหีบศพมาสั่งไว้ซะบ่ มันจังสิสมเกียรติสมฐานะตายปุ๊บแล้วปั๊บบ่ให้ขู่ให้คนมาเห็นซากศพอีหยังหลายแล้วแล้วก็เข้าโรงเย็นจังเอิ้นพี่เอิ้นน้องจังซั่นมันก็ได้เด้ล่ะเนาะ <laughs> เตรียมตัวตาย <laughs> ก็คือโพดคือโพดเห็นไหมยายหอยปฏิว่าก็คือว่างแผนลวงน่ะข่อยไปเห็นงานศพแม่ยายพันธุ์วางอาทิตย์ก่อนหั่นลูกอยู่หม่องหนึ่งหลานอยู่หม่องหนึ่งอืมอีหยังกับบ่ท่านเตรียมบ่ท่านพร้อมจักอันจักแนวแม่ตายได้ห้าชั่วโมงยังบ่ท่านได้เขาหีบเขาโล่งอยู่เออจังสี่บ่ว่าท่านดอกนี่คือความบ่เตรียมพร้อมเออมือหนึ่งพระจังมาหอดจังว่าซั่นแล้วมื้อนี้บ้า ขึ้นไปขึ้นมาข่อยกะเท่าปานนี้ล่ะ จะเฮ็ดอีหยังมันเตรียมพร้อมกว่านี้จักหน่อยเนี่ยบ่อยากเฮ็ดเขาเจ้าเป็นตัวอย่างว่าเฮ็ดของเจ้าของนี่เป็นตัวอย่างแก่บ้านเจเมืองโลด บ้า เมื่อวานนี่ไปพ่อเจ้าของหีบเขาทะเลว เขาให้เบอร์ไว้ข่อยสิโทรมาปรึกษาเบิ่งกันหน้าเว้ย โทรศัพท์เป็นมีเงินธรรมบุร้านก็ลักเล่นเกมเมิด ฮัลโหล
โหลจ้า
อันแม่นป่างหีบทองบ่
แม่นอยู่จ้า
อันจำย้ายได้บ่ผู้เห็นกันอยู่งานศพเมื่อวานนี่แม่
โอ้อันยายหอยนั่นวะจ้า อันเจ้าตายแล้วบ่ยาย
<laughs> ว้ายกะบ่ล่ะนั่งเว้าว่าว่าอยู่ตายจังไดมาหาแม่จะเข้าในลูกมีแนวปรึกษา
เอา ว่าบ้านได้ตายกับสิปรึกษาบ่
ว้ายกะปรึกษาไว้ก่อนซะตัว
จ้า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 
เขาจะว่าคนสลาด เออหิมะหิมะหิมะ
อยู่เฮียนบ่จ้า
อยู่เฮียนหันละนี่ละเฮียนเราเสาไฟฟ้านั่นละเฮียนหลังนั่นละ
จ้าจ้าสิฟ้าวไปเด้อจ้าเด้อ
อืม จ้าจ้าเออมันคือโทษง่ายแต่ไล่ได้เงินคันเป็นท่วงสามีว่าละ
ว้า
คุณยายคุณยายจะตายเมื่อไหร่คะคุณยายตายแล้วใช่ไหมคะ
จะตายแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ
บ่
จะตายตอนไหนคะคุณยาย
ตายตอนใจขาดพุ่นละทุกก็จะสะพาสะฟังแล้วเถอะ
ทำไมไม่ตายวันนี้ล่ะคะนี่มาถึง
บ้านได้ตายบ่
มาถึง
กูยากอยู่
มาถึงแล้วก็สั่งสั่งแล้วก็ตายเลยค่ะจะได้เสร็จเสร็จไปเลย
สั่งไว้กะไดบ่หาตาตายกะสั่งไว้ตัวเดียวนี่
คุณยายโทรมาหยังจ้า
อันมีบริการอหย่างแน่ลูกหล่ะ
โอ้อันบริการโล่งศพนี่บ่
เออ
คุณยายสิตายวะเถอะ
เอามันก็เสียตายทุกคนล่ะคน
บ่แต่ว่าสิจัดงานศพไปให้เจ้าของอยากแต่งอยากเบี้ยงอยากบายไว้ไว้เนาะ
อยากแต่งไว้อยากตั้งไว้อยากเตรียมไว้ให้มันพร้อมตายปุ๊บนอนโล่งเลยยังไม่ได้นอนให้คนเห็นหลายคน
เว้ยก็มีหลายอย่างหั่นแหละโล่งอ่อน
อยากอายคน ไล่ได้ยังไรเนี่ย
วิโล่งอ่อนแบบสี่เหลี่ยมหรือแบบจังไหน
กะสี่เหลี่ยมหันละ
เอาบ่
โล่ง
บ่เอาแบบวงกลมบ่ค่ะของเฮาครบวงจรเด้ค่ะ
มีเบิดเด้
ผมวงจร
วงกลมสี่เหลี่ยมวงรีเออทรงกระบอก
ไล่เพิ่นฟัง
ทรง ไฮโลโปนิกก็มีจ้า
แบบนั่งก็มีแบบเป็นเสาอุลูดขึ้นทั้งสีนั่งก็มีได้บ่นอน
อืม เมียนเขาเอา
บ่
ก็ได้
บ่ต้องนอนเอาแบบนั่งกอดเข้าเอาแท่งเหล็กเสียบดากจวกนั่งพนมมือเฮ็ดจูกโกกโลด
กูกับปวดเอวตายทนตัวเนาะสูก็บอกบาปกูให้เป็นตายไล่นางหรือวะนี่มันก็สิบ่เจอ
บ่เอานอนบ่จัง
โอ้สิตายไล่นอนอ๋อ
ตายไล่นอน
เพิ่นเนี่ยจดไว้
เดี๋ยวจด
อย่ามีคน
ตายไล่นอน
จดไว้ก่อนนะคะว่า
จูบ
จดไว้ตายไล่นอนเอาโล่งไม่หยังเมเอาโล่งไม่หยัง
ตายลายนอนนะคะ
มีโล่งมีโล่งแบบ
นะ
โลงของเฮ้านี่
เออ
อ่าเป็นไม้มีไม้แพงแน่ก็สิเป็นไม้ซักถือกแน่ก็สิเป็นไม้ตำแง่ค่ะ
อืม โอ้
ไม่ขี่ค้อนดอกก็มีเมถึกถึก <laughs> เพิ่นว่าเอาไม้ไผ่บ้านเอาเทศ
ไม่ไพ่บ้านบ่มีที่ไม่อยู่ผาหมดกัน
เอาเอาไม้ไผ่บ้านเนาะค่ะเนาะ
ตามใจ ไม้ไผ่บ้านเฮ็ดโล่งเออ
เออ
ไม้ไผ่บ้านสามพันหาเนาะจ้า
แล้วการนี่เด้อ
อันไหนพอ
อะไรแม่
ศาสตร์ห้องโล่งนั่นเจ้าศาสตร์พลาสติกศาสตร์ไหลศาสตร์อันกกนี่ละ
เอาศาสตร์พลาสติกมันเป็นหยัง
โอ้ยฉิวคือที่ตายนี่
อ๋อ
โอ้
พลาสติกถือไฟมันเหม็นคือที่ตายกูจะ
เอาศาสตร์มันเป็นงานฝีมือกับสีแพงในจักหน่อยได้คุณยาย
เออก็บ่เป็นหยัง
ค่ะห้าร้อยค่ะศาสตร์
เอออ่ะไล่
จ้า
เนาะค่ะเอาศาสตร์ไหลผือห้าร้อย
ให้เพิ่น เอาศาสตร์ธรรมดาเพราะว่าขันพลาสติกเพิ่นว่าเพิ่นขิวขันจูดขึ้นมาเนี่ย
จ้า
คันตายปุ๊บลงไปชูยาวกูไปล่างเด้อ
หืม
เอา
เอาจุดไหนกับจุดนั่นเลยโลด
บ่ให้อาบน้ำ สุดใดสุดนั้นบ่ต้องเปลี่ยน
กูอยากอะไร
อยากอาย
อยากอายหยังดอกนี่
กูได้ก็สิมาเปิดเบื้องนั้นผู้นี้จะมาเปิดเบื้องนี้
เอา
กูราบทราบอยู่กูจะ
โอ้ ยเขาว่าอยากเปิดเบิ้งดอกเบิ้งหนาแล้วว่าเป็นตะเปิดให้
กูไป หาใจก็มีผู้ยัง
จดไว้
ค่ะ
ไล่อยากเบื้องมู่นั่นแหละ
ไม่ต้องอาบน้ำ
บัดที่นี่ น้ำอาบน้ำศพล่ะคะจะใช้น้ำอะไรคะเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอม
อืมล้างหน้าศพแม่มีหยังนี่อาบน้ำบักพร้าวน้ำหอม
มักบอ
น้ำบักพร้าวน้ำหอม บรรณาจารย์คือจะไก่แท้
บอ
ว่าเอา
บักพร้าวบ้านเฮาจ้ะ
โอ้เอาเอาบักพร้าวอยู่แต่ว่าหาเอาบักพร้าวบ้านเฮา
เอาบอก
เออ
ว่าเอาของ
<laughs> มันกับสูตรเดียวกันนั่นละ
แต่ว่าน้ำส้มน้ำเขียวก็มีได้เอาบ่ล้างหน้าได้คือกัน
บ่ น้ำจมน้ำเขียวนี่กะจิ
มักน้ำหยัง
เอามาทุนน้ำนั่นละ
โอ้เอาแบบรวมมิตรเนาะเอาน้ำล้างหน้าสวบรวมมิตร
สมกันเข้าไป เออ ปงละขาวเป็นปนละขาวในจักน้อย
เอาคือสิเอาไปตื้อมันสิว่าขิวบอก
คิ้วกับช้างหัวกันคิ้วเรา
เอาโลด ตามใจลูกค้า
นี่เอาตามใจลูกค่ะ
อันดอกไม้จันทร์ได้ว่างบ่ว่างบ่ดอกไม้จันทร์
ดอกไม่ดอกไม้จันทร์ว่างจักสองดอกก็ได้
ดอกไม้จัน เอาคือสิว่างหน่อยเท่
คือว่างหน่อยแท้มันสิพ่อแขก
ให้แต่ยักคู่
เออ
กับประธานในงานนั่นละ
จ้าเอาสอง
เออเอา
สองดอก
ดอก
ดอกไม้จันทร์สองดอก
สองดอกกับสองร้อยจ้า
พวงหลีดได้ว่างบ่จ้าพวงหลีด
พวงหลีดแม่ว่ามันบ่จำเป็นปานใดดอก
บ่จำเป็น
แต่ว่าเนี่ยจำเป็นนั่นพระพระพระ
โอ้ยพระเอาจักเก้าเอาจักเก้าจัก
โอ๊ย
เอามาตายที่มันหลวงหลายเท่
หลายจัง
เอากะเก้าเป็นสิริมงคลได้บุญได้กุศลหลาย
งะงะบ่ประหยัด
เออ
มันสิบ่เหลือเงินไว้ให้กูใช้ เอาจังซี่
ตายไปก็สิได้ใส่ตี
พระองค์เดียวซะ
เออเอา
พระเอา
มาหลายๆกับมาว่าความเดียวกันนี่แหละแตกยาวๆอยู่ห้องแข่งกันกับปันนั่น
ว้า
วะ
เอาองค์เดียว
เอาองค์เดียว
สมเมียนแล้วบอกถืออยู่ตอนเนาะเอาองค์เดียวเนาะเอาวัดป่าคือวัดบ้าน
อัน ตะ เออ
วัดป่าผู้ละคนยังบ่นำไปหลายเสียดายน้ำมันบุมันปะนะ
บอก
เอาน้ำเอาวัดป่า
เออ
วัดบ้านเป็นหยัง
บ่ถือกับยังเพื่อถือกับยาคู่
เพิ่นกินข้าวแรง เออเอาเอาวัดป่ากับวัดป่า
ตายปุ๊บนี่จูดกระโพกเลยตายนี่จูด
ว้ายห่ามึงกูขอร้องหลายๆนะ
ไม่
ไม่หยัง
เอา
บังกะโพกกูตื่น
แต่กระโพกว่าให้จูด
เออ
โอ้เป็นคนตื่นตกใจง่าย
ย่านตื่น
ตายแล้วก็สิตื่นตกใจสันบอก
กายกูตื่นนั่นแม่ตายแล้วก็ได้นะสู
โอ้
อันจังที่แม่โกกูสิย่านหลายหัน
จังไหนเม
เออ
ไปเอาบุญกฐินบ้านค่ำฉันเร็ว
จ้า
เออบ่ล่ำสิล่ำเขาก็จูดผู้ไงตึมลูกว่ามันเขาเรียกลูกระเบิด <laughs> กูได้กระตามมา
กันเลย
กูแลนขึ้นโคกใหญ่
เออทั้ง
แลนไปไกลๆแล้วหลงทางลงมาซะแล้ว
เอา
ว่า
จนบ่ล่ำเลิกจังกูที่บ้านก็ยังว่าโอ๊
โอ้ยจำพ่อเรายาน
โอ้ย
ย
นั่นเป็น
แสดงว่า
ย่านคัก
ปมด้อย
กระโพกว่าเอา
ย่านนี่ เออบ่บ่เอาบ่เอา
เอาอีหยังเอาเป็นลูกปล่อยลูกโป่งสวรรค์แทนดีกว่า
เออจังสั่นจ้า
เออเอาเป็นกระโพกว่าเอาเอาปล่อยลูกโป่งสวรรค์เนาะเออปล่อยลูกโป่ง
เออปล่อยลูกโป่งสวัสดเอาบัดนี้อันแนวงั้นอันอ่อนแนวงั้นดิเอาหยังบัดนี้แม่
เออแจกมือแจกเขา
ต้องเอาผู้เด้วงใหญ่ๆผู้เด้
อย่าเปล่า นั่งอันหนึ่งกูเรียบเรียงบ่ทันแล้ว
ไม่หยัง
อันไหนอีก
แห่ศพนี่ก็บ่ต้องเปิดอันเท่านี้กันแสง
อ๋อ
อ๋อไม่เอาธรณี
เออเอาบ่บ่เอา
เอาฟ้อนไปเลยเต้นเฮือบเฮือบน้ำหนาห้าน
กันแสง
เอาเอากองแง้วบ่
โอ้น้ำ กองเง่ากันได้บ่ทันก็เต้น
กองแง้วดิต้องจ้างวิไลนะตัดสินกาลสิน
เอาดนตรีสดเลยก็ได้
เออนั่นละเอื้อนเขามาเล่นกองเออ
ดนตรีสดกับ
อืมนั่นล่ะ
เอากองแง้วบ่เอาเท่าละนี่
เฮกวางเง่า
จ้าบัดเนี้ยอ่าไล่โล่งนี่เอาไล่ได้จ้า
ไล่เพิ่นก็สิมีไล่ไทยไล่หยังไปเรียกของเฮานั่น
อืมมีไล่กระนก
เอาไล่ไทยซะกาฬสินธุ์มันอันมันเป็นทีนผู้ไทย
โอ้เอาไล่ผ่าไหมแผ่มีนี่ละเนาะเอาลายพื้นเมืองยายหอย
เออนี่ละไล่ไหมไล่มีนี่ละ อืม
จ้ามีอย่างอีกบ่ กัด
แนวกินแนวอยากนั่นแม่ครัวได้แม่ครัว
เออแนวหญิงเนี่ย
เออเออ
แนวกินแนวอยากในบ้านเขาต้องเป็นไม่ยีสีก็ไม่ยีมี่
ว้ายบ่เอาบ่เอา
เออแนวขั้วคุ้มนั่นแหละ
เอายายหมียายเพ่ง
เอาเป็นหยังไม่ยายสียายมี่เป็นหยัง
เฮ็ดแนวกินแซ่บ
ยายสียายมี่เป็นหยังจังได้ถือ
ยายบ่ยายหมีเนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดกระแซบอยู่
อืม
อืมเพราะว่าไทยบ้านไทยเมืองได้กินหันละ
ตี
เราร้านไม่ใหญ่หันละอืมเฮ็ดแซ่บ
อืม เอาเอาก็เอาชนะ
บ่เฮ็ดแซ่บบ่นั่นเอาหันเนาะ
เออ
อืม
บัดนี้ ผ่าไตเด้ เอาจักผืน
โอ้ย เอาไปมอบแล้วก็บ่ใช่เอาไปถิ่มเจียสลาคือเก่านั่นแหละผ้าไตรผ้านั่นผ้านี่ซื่อๆทำทาวาซื่อ
เอา บ่
เฮ็ดจังไดก่อน
เอาสิเอาหรือบ่เอานี่
ๆบ่เอา
เอา บ่เอามันมันสิได้เผาต้องวางผ้าไตดิจักผืน
อัน
โอ้ยว่างยังกับเผาแล้ว
บ่วางผ้าไตกับวางสบงก็ได้
เออผ้าสบงก็ได้
เออเอาสบงเด้อสนะเอาวางสบง
เออ อันเฮ็ดซ่องจากซ่องซ่องเอิ่นคนนี่เฮ็ดจากซ่อง
เฮ็ดจักพันซ่องพี่น้องแล้วหลายเออจากกาฬสินธุ์ขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามอุดร
เพราะแมน ว่าจากพันหาซะข่อยว่าพันหาพอดี
พันหากับบ่พ่อต้องสองพันสี่จังหวัดหาจังหวัด
ชูที่เอามาหยังหลายแถ่เอามา
เนาะ
เอา
แก้แม่ชูเขากระโลงดิ
อืม
เอา
จอดจิลิตจอกหลอก
ก็มากินมาทานน้ำเจ้านี่ตัว
เออ
ถ้าตายกูก็สิรักตายกูยันคนมากินมาอยู่ของกูเหมือน กูที่ร้อยตายผู้เดียวเฉนๆนี่
โอ้ตายแล้วบ่ซ่องเอาบ่บัดนี้
ก็แต่กะมีสิ
ช่องว่าพิมพ์ก็ได้ไปควกเอาโลด
เอาบับพิมพ์เนาะ
พวกเอา
ผัวเก่าเจ้าได้ฮีนี่จังได๋สิฮู้
นี่แล้ว
นั่น
นักใจน้ำอันนี้ล่ะ
นั่นแหละผัวเก่า
หัวกูมีอยู่ร้อยกว่าคนคนเด้อ
ป๊า ดใส่เบิ่งกันน่ะ มันเป็นมันเป็นสนามฟุตบอลละบ่
รถจิ๊บหลอกเขาแล่นกลับได้แต่ว่าโยกเอาแน่ทันละ
เออ ขันเจ้าตายผัวเก่าสิบ่ให้น้ำเจ้าติยาย
โอ้แมนอยู่ดิ
อายุเราคำได้ได้เงินบ่ทำกันนั่น
เฮ็ดประกันไปนี่เฮ็ดประกันไป
เฮ็ดแล้วเฮ็ดให้มันแล้วบักน้อยนั่น
เออเออเอาดีเบิดสุยางละ
อืมอืมอืม
เมื่อแล้วบ่แนวเอาเออเต้น
ละ บัดนี้แนวห่อดูกนี่สิเอาเป็นผ้าไหมหรือผ้าฝ้ายหรือทั่วเล่หรือเป็นผ้าต้วน
โอ้ยผ้าไหมกูตั้มไว้แพงๆถึงมาห่อกระดูกทิ่มซื่อๆท่านบอก
เออ
เอาสิเอาผ้าหยังซะน่ะ
เอาหยังก็ได้เอาถุงพลาสติกห่อโลด
บัดบัดนี้อัน
เออเอาโอ้เอาถุงพลาสติกเออเอาเอาถุงพลาสติก
บัดนี้แนวใส่อันกระดูกได้บัดนี้มีโกดแก้วโกด
เออ โกดทองคำโกดโลหะ
ทองโกดโลหะแล้วก็มีปุกกาแฟ
จ้า
ปุกน้ำตาลเอาหยังแม่
อันชูกับยัดทำอะไรคักนะฮะนั่นแนวแพงๆแล้วเถอะเอาบังไม่ไพ่ก็ได้ตัวเดียวนี่
โอ้ ใส่กระดูกกระบังไม่ไผ่
โอ้ยมอดสิบ่จอตี
โจกับจ้างหัวมันหมดไปอยู่เป็นมูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองอันหนึ่งเด้อ
เอาบัดนี้ ของ จ๋า
อะไรอีก
เงินอย่าเอาใส่ปากกู
เอาเป็นอย่างเขาก็เอาใส่ปากเจ้าสิได้กินได้ท่านใส่ในเมืองนรก
เอา
หาเมืองหาเจ็บมันไหลลงคอกูจะหันใจออกวะเนาะ
เมน
โอ้ย
ย่างแล้วก็ยังย่านตายอยู่
ตายแล้วมันมาสิหันใจได้เดี๋ยวนี้
กันว่าผู้เงินมาให้ก็จะจกบ่จะใส่จกออกมาบ่เช็ดบ่ล่างก็กอกลงกอกลง
งัดเขา
โอ้โควิดสิกินหัวอีกแล้วฮะนะ
จักเข้มจักเผ็ด
เจ้า
นั่นแหละกูเอา
อัน
อ๋อเอาบ่เอาเงินใส่
บ่เอา
สิ
ร่างมัน
ปาก
นอนทานบมือบ่เกาะ
บ่กูหนหวย
เอาสิเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
ก็นอนซื่อๆจังที่ตัวขึ้นนอนหลับเลย
นอนซื่อๆบ่ต้องเฮ็ดนบมือ
ถ้ากูอยากลุกมามันจะมือมีมือขับมือจ้อง
มันสิลูกได้ตายแล้วยังมา ของซ้ำรวยสิเอาหยังของซ้ำรวยของซ้ำรวยสิมียาดมมีกับไฟ มีอ่าลิปสติกมีซอนมีซอมมีพัดลม
อืม หลายอย่าง
มีกระบูน
อันลิลิปสติกมันย่าคู่บ้านกูสิบ่แย่งกันหมด <laughs> นี่ตะกี้ยังไง
สิเอาหยังคะของที่ระทึก
พวกเดียวลือๆกะเอี้ยงก็ได้ดอกยาดมมันก็บ่มีกินดอกเอาไปทำทาคือๆดอก
เออมิอาจจะจำลี่ยัด
หมดกินมาแล้ว เออทำอะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้ว
อันแม่แม่
นะ
อันมีไปลูกตั้งหน้าศพพะนะ
มึงเห็นเป็นบ่
ว่าไก่เฮ็ดเป็นแล้วเนาะ
ไม่กระท้ายได้ละเนาะ
เออเอาที่
กระเตรียมพร้อมมาเบิด
เห็นรูปให้งามๆในเด้อ
เออเอา
ถ่ายรูปพร้อม
เจ้าเท่า
เอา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 
มาคิดยากแต่ว่าเอาเท่าพะนะ
กลางพาขึ้นเฮ็ดเป็นภาษา
เห็นภาษาก
จ้า
เอามาฉันสิทายเด้อปาง
เออเออเอา
นี่คุณยายตุ๊ดคอยเฮ็ด
ไปลงไป
โอ้
เพียบพร้อมคือหยังนี่เอ้าอันนี้ละนั่งนี่ละ
นี่ละนั่งนี่ละคุณยาย
เออเอาเสียงเสียงอาจารย์
เดี๋ยว มึงเอาหนากูเนี่ยจะไปเอาหนาอีปางเด้อ
เออว่าเอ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 าแต่ในฉากนี่ละ
หอดมือมากความพระเจ้าอีปางบ่ตายมันสิว่า
เออเอาเจ้านี่ละ
ถ่าย
โอ้ย
เอา
งามๆเด้อ
จะไม่ตายยากตายซ่ายันกูบ่ตายหัวมันหยำอยู่ดอก
เออเออ
อย่าเว้าอย่าเว้า
ยิ้มเน่มีเพิ่นสิได้จำนาได้
ยิ้มบ่ยิ้มมันก็ซ้ำเก่านั่นแหละกูมันเฒ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก
โอ้ย
อ้าวมึงคือนับไก่เท่
มึงสิรับหาพ่อหาแม่มึงทีเดียวนี่
นับหอดสามเหล่าทายเลย
เอาบอก
ไม่เย้า
ยิ้มแม่ยิ้ม
สามเนี่ยยักติงที่ล่ะ
มันก็สามเอาโลดเนาะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามแชะว้า
นะ
เบิ่งกันนะเบิ่งรูปเจ้าของตอนตายดู
โอ้ยสวยอีหลี
ตายไปบ่ได้ลูกมาเบิ่งได้นี่
นี่ละตอนเจ้าตายนี่รูปนี่ละ
หัวกู หัวกูเป็นหยองหยองฟูฟูจังสิ
เออ
เอานี่รูปนี่ก็ได้เด้อขันเด้อ
เอารูปอีปางจังไหน
บอกอันนี้เขาสีตัดออกอยู่รูปทั้ง
เออ
เอาเอา
เทิงค่ะนะ
อันนี้ละเอารูปนี่ละเนาะสนะเนาะ
เอาจังที่ละสู
เอารูปนี้เด้อ
กูจะออกไปหน้าคนเด้อฮะนี่
อย่าฟ้าวไปนะอย่าฟ้าวไปนะคิด
ที่ ที่ตายมือไหนก็แม่ว่าหรอกกระได
ก็ตายมือกูใจขาดหมดเลยจะมาจีบต่อจีบนี้จกหลอกเถอะ
ตายมืออื่นสิซักง่าม
ว่าบอกกูยากกูยากกูยากมือนั่น
ว่างหลาย บอกมืออื่นว่าท่านไหนตาย
บัดหาตุ๊ บัดหาเจ้าตายแล้วตู้ข่อยบ่วางไผสิจัดงานศพให้ตู้เจ้ากะฉันข่อยสิ
เนาะเจ้าต้องเอามือคอยว่าง
กะฉันข่อยสิกำหนดมือว่างให้เนาะยายเนาะว่าเจ้าสิตายมือใดเนาะ
เมนนี่ งานเท่ากับหลายเด้
นี่ช่วงปีใหม่นี่มันยากยายอย่าฝ้าวตายเด้อ
อืม
อืม
เอาเป็นช่วงเดือนกุมภาเนาะ
ทัดไปอีก
เออแมนอยู่
เดือน กุมภามันหน่อยโพดเอาเป็นเดือนมีนามันจังแห้งมันจังแหลงเนาะ
แม่นมันจังแห่ง
เออ
มันจังเผาไง
จังแรงคนก็สิบ่ห้ามพี่น้องก็
เออเออ
เออเอา
สิหลายเอาจังสี่ซะ
เอาช่วงนั้นละ
ฉันสิกำหนดให้คุณยายนี่ตารางงานนี่วันที่หนึ่งนี่กับบ่บางคุณยายสิตายมือใดนี่ในภายในอาทิตย์นี่
เอาจังสี่ซะถูกูปรึกษานี่
เอาจังไหนอีก
เอาอย่าง
กูจะมาคืนยากเท่
เอากะฮอดมือเจ้ากะตายเลยนี่
บ่ กูตายบ่เป็นนั่นนะเนี่ยกูคืนยากอยู่เดี๋ยวนี้
กระใจขาดจะหายใจ
มึง มึงพากูตายเนี่ย
ตา
คอยสิบอกยังไง
มึงตายกูเบิ่งเนี่ย
นี่ คันคอยตายแล้วไพ่ติจัดงานให้เจ้าบัดนี้
เอากูแก้ให้ก็ได้กับอี ม่อน
เอา
มาเบาเปียกเนี่ย
ซุ่มข่อยเป็นผู้ขายโล่งได้เดี๋ยวนี้นะ
คอยสิบอกข้าเจ้าตายนั่นเจ้าบีบข้อเจ้าของตายนี่ก็ตายคือกัน
กูบ่ชัวปานนั้นเด้อ
เอาคันว่าอยากบีบข้อเจ้าของกะไปซื้อเสือกมาจากสามสองเมตร จองใส่ข้อยางขึ้นกกไม้แขนกกไม้แล้วก็โดดหัวซักลงมาเสียกกะหัดข้อเจ้าตาย
หักงาไม่พระหักสิบ่
เออ
โอ้ยสิตายยังยันตายอยู่
มึงจะแต่งกูเอาเอากูจะไปสวยไปชงไปทา
เออ
เอา
ไปหาหัวก่อน
เออเออไปค่ะสัน
กระชั้นทั้งเบิร์ดเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เก้า
รถเห็นแล้วเนี่ยรถเห็นแล้วเนี่ย
เก้าบาทนะจะพอ
ลดเห็น
อืม
ลด
รถจ้า
เจ๊สิรถเห็นแล้ว
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทลด
อืมเหลือแปดร้อย
ลดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะอ่าลดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมเจ็ดเปอร์เซ็นต์มึงหารดีๆแล้วมึงอย่ากูรูปทุนเด้อ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์เหลือเจ็ดสิบห้าบาทค่ะคุณยาย
เออเออแมน
เออเอาพอดีละค่ะสัน
เออ เอาจ้ะนะคุณยายไปหน้าจ้ะ
จ้าจ้า
ไปบัดนี้เอาสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะคุณยายขอบคุณนะคะที่ใช้บริการ
เออเออไป
ให้มันงัวลักยำนั้นพักเขาหรือบ่
คันตายแล้วเฝ้าโทรมาเด้อ
เออกูที่เป็นผู้โทษเองกันกูตายนั่น
ข่อยบ่หูเด้
จับไล่เนาะเนาะ
เออได้หลายอยู่ดอกไป
เออไปจ้ะ
อันสูมีของทำรวยให้กูก้อนบ่สู
ฮะ
ฮะ
ของทำรวยสูบ่มานำติ
โอ้ยเอามาอยู่ตัวไปเอาเมียอยู่หนาบ้านของซ้ำรวยเขาเอามาอยู่
แกบ่มีนะ บ่
หาเอ้ย
มามอบของซ้ำรวยซะก่อน
แล้วเก่ากันลูกค้าดีเด่นเขาก็ให้ของทำรวย
เออนี่ละเพื่อนใช้บริการเฮ้า
เอานี่เด้อเมอันสมนาคุณก่อนอันนี้ค่าจองไว้นี่
จ้า
จะมาเหลี่ยมยาบยาบ
สมนาคุณ นี่ละเขาเลียมเลียมจังสิละ
<laughs> เป็นตาฟ้าพาเท
เพราะพาดอก
อยู่ในนี้ก็สิเป็นดอกไม้จันทร์
เออ
น้ำอบไทยนะคะแล้วก็มีฟอร์มาลีนขั้นตายปุ๊บสีดปั๊บ
อืม
เออบ่ต้องเน่า
สีดก่อน
บ่ผู้ใดยากกูสิฉีดเองดอกเด้อหมู่นั่น
จ้าเออสีดเอาเองแล้วก็ตายเลยเด้อย่าย
จ้าจ้า
เออ
เด้อ
ตายแล้วจะลืมโทรมาเด้อเรา
เออไปสนาเฮาไปเฮียนอื่น
เออ
ไปสิบ่ได้หลายดิ
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพออบตที่มาในงานนะคะ อุ้ยขอบคุณท่านนายกค่ะ ขอบคุณแม่อสมอนะคะ ค่ะทำใจได้ค่ะเพราะเสียใจค่ะ ชาวพนักกิจกะพ่อได้อยู่ค่ะ
เอ็น เอ็น เฮ็ดเจ้า
แม่นหยัง
เจ้าเฮ็ดหยังนี่นี่
ซ่อมไว้ ห้าคนมากินมาท่านน้ำเจ้าเขาจะได้ดูดี
โอ้ โอ้ย ข่อยว่าท่านตาย
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาในงานของตาสมัง ในนามของเจ้าภาพ ขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านตลอดปลอดภัย ความเจ็บอยังให้ได้ความไข้อย่าให้มี แนวหายอย่ามาพานมานหายอย่ามาของได้จะเด้อ สำหรับเจ้าภาพปลื้มปิติยินดีหลายหลายที่ปวดตาย
โอ้ย เฮ็ดไปทั่วทีปแต่นี่เอง ข่อยบ่ทันตายโอ้ย
บ่ท่านตายกะซ่อมไว้
โอ้ยมันบ่มีหรอกเขาซ่อมโอ้
อยู่เย็นปะเนาะจ้า
ค่ะ
เออมีไผอยู่บ่
ป้าเอ็น สวัสดีค่
เอ็น
โอ้ยหวัดดีจ้า
ะ
ดีจ้า
เป็นท่ากันว่าหยัง
เอากระลั่นปอปังหีบทองอ่ะดิ
บ่เอาคือบ่ท่านได้โทรหาอยู่
เอาได้ยินเสียงไอมาน้ำเสียงไอ
นะ
บ่
ได้ยิน
จ้า
โอ้มันสิ
เสียงไอข่อยมาโลด
มันสิหูดีแท้
อืมทุกคนมี ฮักก็หลับ
ครับแล้วบอก
มานั่งมานั่ง
นั่งใส่เอ็น
จังสี่เด้อ
จ้า เป็นอีหยังล่ะนั่น
เยี่ยม ฮะ
เป็นอีหยัง
มาเลี้ยง
มาเลี้ยง
บ่
มาเลี้ยงระยะสุดท้าย
วุระยะสุดท้ายนี่
บ่โดนดอก
ระยะสุดท้ายมานี่สามปีแล้วว่าท่านเป็นหยังอยู่
เอาบ่
ก็สิโดน
มอไปบัดนี้
หมอละละ
บ่
อืม
อีกจักชั่วโมงตาย
ไม่ หมอว่าอีก
เท่าไหร่
มือแรงกระตายดอก นี่โปรโมชั่นอย่างนี้
ว้ายปู่มชันของเฮา
หลายอย่าง อ่านให้ฟังม่อน
เซ็ตสุดคุ้มพวงหลีดสามพวงผ้าขาวสามผืนและดอกไม้จันทร์สามสิบดอกสำหรับคนเงินหน่อย
อืม
บัดนี้นี่เซ็ตจุใจ
อืม
เซ็ตจุใจ
ว่าไป
พวงหลีดสามสิบพวงผ้าขาวสามสิบผืนดอกไม้จันทร์สามพันดอก อันนี้เพชรจุใจ มักบอก
อันโปรโมชั่นงานศพหรือ เค เอฟ ซี ก่อนนี่
คล้ายๆกัน
งานศพงานศพ
บ่
โลงศพหีบทองจัดงานศพแบบพรีเมียมก็มีนะคะคุณผู้หญิงขาปอป่างหีบทองของเราแบบครบวงจรค่ะบริการส่งบริการบุในผ้าม่านก็มีนะคะบวกดอกไม้รดน้ำศพบวกมะลิบวกน้ำอบไทยนะคะ
อืม ว่าไป
บ่
อันนี้แบบพรีเมียมนะคะแล้วก็โปรโมชั่นที่หนึ่งแพ็กเกจที่หนึ่งนะคะผ้าขาวสองผืนน้ำมะพร้าวสาม
เพิ่น
แม่นหยังอัน
ตกใจค่ะ ลุกขึ้นมาอย่างฮะนี่
เพิ่นมา เพิ่นมาขายหยัง
เพิ่นมาขายเครื่องทำน้ำอุ่น
เออว่าเออ
เออ
ซื้อจะเคียงเลยเด้อ
จักหน่อยกระตายไม่กระตายบ่โดน
นอนลงเห็นว่าเป็นแต่ยิ่งใหญ่แต่เงา
บอกให้มันได้กำไรหลายๆเด้อ
พี่ตาตายบ่
เป็นแต่ตาย
ค่ะโปรโมชั่นที่หนึ่งนะคะผ้าขาวสองผืนบวกน้ำมะพร้าวสามลูกและหีบไม้ธรรมดาค่ะในราคา สามพัน บาทค่ะ รับไหมคะ
แล้วอันซุ่มบ่ได้สีดยานั่นพี่บ่
โอ้ยมีค่ะโปรโมชั่นสองแบบจัมโบ้ค่ะ
บ่
คุณพี่ขาเป็นดอกไม้จันทร์บวกดอกไม้หน้าศพสามมิติแต่งหน้าศพห้ามิติแล้วก็หีบสติกเกอร์ลายการ์ตูนค่ะมีลายให้เลือกคือลายคิตตี้ลายโดเรมอนแบ็คแมนอุลตร้าแมนเซล่ามูนก็มีนะคะคุณพี่ขาอืม
บอกคนไป มีหมด
อัน เดี๋ยว ล่องศพเลื่อนขายว่าเปเปอร์นี่
ขายโปรโมชั่นเป็นแพ็กเกจที่สองของจัมโบ้ค่ะ
อันนั้นแบบว่าบ่ได้ยุ่งยากก็หมอมาฉีดยาแบบแช่เย็นนั่นสิมีบ่
โอ้
มีมีมี
เดี๋ยวให้คุณป่างพูดค่ะ
มีสองแบบ
เออ
มีแบบแช่น้ำแข็งแล้วก็เป็นโรงเย็น
อ๋อ
อ๋อแบบเสียบปลั๊กละเย็นกับ
เสียบปลั๊กแล้วเย็นแล้วก็เอารถน้ำแข็งมาเทโอบเลย
โอ้ยสิบอก
มีสองมิติ
สิบอกคือแช่ป่าไว้ถ้าปิ้งนี่ตี
เอาแบบไหน แบบน้ำแข็งร้อยเก้าเก้าแบบโรงเย็นพันเก้า
อืม
เอาอะไร
เอาโพะน้ำแข็งก็ได้
เอาพว
โพน้ำแข็ง
เอาพวน้ำแข็ง
ถ้าเกิดบ้านงานแล้วห้าผักเหลือพ่อเดี๋ยวน้ำแข็งมาแช่ผัก
จดไว้ เออโพน้ำแข็ง
อ๋อเป็น แช่น้ำให้คนกินก็ได้
กว่าเมื่อย
กูบ่ทันได้ตายเฮ้ยสู้เอาเรื่องหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยเขามาขายเคียงปันน้ำปัน
โอ้ย
มีน้ำแข็งจ้า
อ่าเอาเป็นปุ๊น้ำแข็งร้อยเก้าบาทนะคะ
อืม
อืม
จะเอาอะไรบอกได้เลยนะคะ
มีอะไรอีกไหมคะ
เออเออเดี๋ยวให้ใจขาดปุ๊บสิโทรหาปับเลยเด้
เอองั้นจะไปเตรียมงานไว้รอตอนเย็นเราเจอกัน
เล่าบ่ท่านตายนะ
เออตอนเย็นตายแน่ๆใช่ไหมคะ
ตายว่าตายกะสิขั้นให้ตายวะ
ตายแน่ๆ
บอกแบบมีรุ่นสากเงาะหัวด้วยนะคะจะเอาไหมคะ
เดี๋ยวประกันมาตรวจพ่อมันสิว่าได้เงิน
อ๋อโอเคค่ะงั้นจะ
พวกหมาอยากได้ผัวใหม่ได้ยังนี่
ค่ะ
บ่
งั้นจะไปบ้านยายหอยรอนะคะอืมไปจ้ะนะ
เราไปหาบ้านหลังใหม่อีกก็ได้
ดูแลในเด้อดูแลในเด้อเจ้เด้อ
โทรหานะคะ จดเบอร์ให้ก่อนค่ะ
จดเบอร์ให้แน่
จดเบอร์ให้เขาแจกนามบัตร
เอาสิจดเบอร์เจ้ก็ได้ไว้ถ้าโทษถาม
เออ จ้าจ้า
ถามทุกระยะเลยเด้อ
จ้าจะถามทุกสามนาทีเลย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าห้า
แปดห้าห้า
ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสี่เอาขึ้นหลายตัวแท้
เอาสองซิม
โอ้มันสองซิม
จดใส่กันไปเลย
ศูนย์แปดสี่หก
สี่ห้าห้า
สี่ห้าห้า
ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง
เก้าสองหก
เก้าสองหก
หนึ่งหนึ่งหกเก้า
หนึ่งหนึ่งหกเก้า อันนี้สองซิมใช่ไหมคะ
สองซิม
อ๋อถ้าโทรไม่ติดล่ะคะ
โทรไม่ติด สิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดสิบสอง เอาไม่ใช่พี
อันนี้ติดไหมคะ
มันไม่ใช่พิซซ่าฮัทหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้เบอร์เล้า
อันนี้เบอร์เรา
ถ้าโทรเบอร์เล้าไม่ติด
ให้โทรไป
อะไรคะ
เบอร์ครัว
เบอร์อ่ะ
ค่ะกว่าจะพูดออกนะคะ
ค่ะ
คิดนานมากเลยค่ะ
หมดสมองแล้วค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวจะโทรมาเช็คทุก
ไป
ค่ะ
ระยะนะคะ
โทรมาเช็คทุกระยะเลยนะคะ
จ้ะ
ไปเลยค่ะผู้จัดการค่ะ
ไปไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้ะ
จะมาใหม่เด้อ สิได้ผัวใหม่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้มาในงาน ของตาสมัง เอ็นสีเองซึ่งเป็นเจ้าภาพ ต้องขอกราบประทานอภัยในความบ่ทั่วถึงนะคะ
เอ็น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 ว้ายอีขายร้องอีขายร้องอีขายร้อง ว้ายเออตาย
อะไรคะ
อะไรคะ
ใครตายคะตาหมั่งตายแล้วเหรอคะ
ยังไปไม่ทันหวีดเลยตาหมั่งตายแล้วใช่
ยัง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 โอ้
เอ้า
ไหมเอ้า
ยเฮ็ดจังไดมาดิเออ
ตาหมั่ง ไม่ใช่แล้ว
เอ๊ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้วหญิงเอ็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอาขึ้นเตียงเอาขึ้นเตียงเอาขึ้นเตียงโอ้ย
คุณนายเอ็น เดี๋ยวรวบก่อน
ตายเนี่ยไหมนี่
ว้ายตาหมั่งค่ะไม่หายใจแล้วค่ะ
เฮ้ยโอ้ย
ตายแล้วค่ะโอ้
เอาขึ้นเตียง
ย น่าสงสารมากเลยค่ะหญิงปาง
ไม่เอ็นเอ้ย ก็นึกว่าตาสมังจะตายบัดนี้
ความตั้งใจคือจะสวัสดีพี่น้องไหวพี่ไหวน้องเจ้าของคนมาตายเอง
เอ็น จังหวะ
ตาลิตูนเนาะ
ก็เป็นนังสัน
เอง
เอ็นเอ้ย
เออ
มึงตายได้คือตายอีหลีว่าขันกับว่าน้ำกูอยู่ไรกูหนีอยู่ยามึง
ยายเอ็นเจ้ากระดาษ
มันเป็นจังไหนก่อ เป็นจังไหนก่อผู้ใดตายก้อนกันหรือจังไหน
ตายซ้ำ
นี่บอ
เดี๋ยวนี้
เขาว่าบาปว่าแพ้บุญอยากให้ผู้อื่นตายเจ้าของตายเอง
เฮ็ด เฮ็ดจังไหนบัดนี้ไม่ใช่หอยเจ้าเป็นผู้เฒ่าในหมู่บ้าน
เออ
เป็นยังไงล่ะชัว อีปาง เอาลงเย็นผู้มาทำแม่
จังแล้ว เออมีหลายอันหลายอย่างอยู่
หลายอย่างเอาอย่างไหนเจิญสุลงกันไว้ก็เอามา
จูดไอ้แน่มันจูด
จูดกระโพกคืนนี้เอิ้นคนมาก้อนอันดับแรกขนาด
เอ๊ะเด้ออีหลา
ว่ามีใส่
มันจูดมันจูดได้บ่เด้อนี่
จูดไอ้เนี่ยจุ่มหีบจุ่มหีบจูด
จูดจังไหนมันจูดว่าได้ล่ะนี่
เฝ้าจูด
พี่น้องเอ้ย
มาเด้อ
ไม่ใช่เอ็นตายละเด้อบัดนี้มันเป็นจังไหนจังตายก็เดี๋ยวนี้
โอ้ยมันซอบมันซอบนี่หัวมันนอกนี่
ซ่อมเดี๋ยวเบิ่งอีกก็นะ
ซ่อมใบรับแขก
เอามันมาติดดิ
เออ เอาเอาเอา เอาไม่ใช่หอย
เอาละพ่อเร็ว
ไอ้จังไหนแม่
พอแล้ว
โอ้ยแม่เดี๋ยวไข่ข่อยสั้นนะสูตรเบิ่งก่อนแล้วเปลี่ยนอีหยังตายเอาออกก่อน
หอย
ออกก่อนฟัง
เอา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 น้ำมาล้างเอาน้ำมาลดน้ำศพ
ออกก้อนบอก
เดี๋ยว
มันเป็นหยัง
โอ้ยมันกะสิซ้อมบายเกือบส่วนสูงหักสันตัวนี้ เบิ่งหัวดู
โอ้ย
ว้ายหัวแตกเลียดก็ออก
ไปเอาน้ำมาลดไปเอาน้ำมาลด
เมียมึง หัวแตกแสดงว่านี่นี่ละ
โอ้ยนี่มันถึกนี่ถึกนี่
โอ้ยซ้อมบายว่าเป็นผัวสิตายเจะของก็ตายก่อน
เอาปิดไว้ปิดไว้
ตาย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 
โอ้ยตาลิตูนซาดเนาะ
ไปเอาน้ำมาลดน้ำศพ
อืม น้ำมัน
โอ้ยนี่เนาะ
มาอาบรดน้ำอาบโสบล่างอาบล่าง
โอ้ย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  เออ
โอ้ยเกิดดีถึงสุขเด้อแม่เด้อ
น้ำก่อน
เออเอารถไม่ใช่หอยจะเป็นผู้เฒ่าในหมู่บ้าน
เอา ที่รถอยู่นี่บ่ทุกข์ก็จะบ่ขึ้นตั้งตั้งเอาแต่แค่
เอา
ขืนจะแล้ว
นี่บ่
เอาคืนตัวเอาคืน
มาเสี่ยว
เอาคืน
เอาคืน
ขืนได้
เอาคืนเอาคืนเอา
เอาคืน
มาโยกไปอีปัง
ตอนนี้ตูนศาสตร์เนาะ
โอ
เอาแม่เจ้าของหีบยก
้ยเนาะ
ตายแล้วที่นี่
เออ
สิขืนได้เนาะ
เออ
โอ้ยมันหนัก
เออ
ว่าเป็น
เอาขึ้นเอาผ้าโป๊กไปเอาผ้าโป๊กไปจัว
ตายเขาเดียวกับหัวโลกหัวหลอนว่า
เออ เออ เอาจะเรียกหนังก่อนดิ
เอาหามา
มากันสิ
เออ
บ่อาบน้ำ อาบน้ำสวบบ่นี่
แล้วเตียงมา
มันสั่งไว้มันบ่อาบดอกว่าฉัน มันอยากอาย
ฮะ อาบโลดอาบโลดโอ้จนว่าหัวเบิ้งฟาดแห้งบ่แห้งจนหัวโหลก
โอ
เออ
เดี๋ยวเยอะ
้ย
อัน
เฮ็ดมือเกเรออกมาทำสิ
ย่านเต้าผัวตายจากจะขวางมาตายก้อน
จะเอาให้
เออ
ขวา
แม่หอยหดก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
เออหดหดหดเออเอารถ
อายุดีมีสุขถือไม่เท่ายอดทองตะบองยอดเพชร
ข้ามอวยพรแต่งงานตัวนั้น
เอาว่าอย่างไรกัน
อันนี้คนตาย
กูคือจื้อบ่ได้คัก ไปกันตลอดหอดฟัง ทางครอบทางขั้วอยู่ดีมีแห้งอาจไปดีถึงสุขแล้ว มาเอาผัวมึงไปน้ำเด้อ
เพราะว่าจังสั้นบ่
อืม
ไปอยู่บ่ล่ะ
พอเยมังแล้วอยู่ผู้เดียวเราบ่เป็นแต่อยู่ขันมันนั่นก็โทรมาบอกกูไปน้ำแน่
หมดอีหลีเนี่ย
โอ้ย มันบ่มีน้ำนี่
มัน เฮ้ย
น้ำกันน้อย
เอาบัดนี้
เออ
สามีเป็นผู้โหดบัดนี้
โอ
โหดนี่
รดน้ำอาบศพให้เมียเจ้าของ
้ย
โอ้ยเวียนกำนัดซ้อมบ่ายซ้อมคักซ้อม
ว่าว่าไรออกว่าว่าไรดอกเอาโอ
เออ
นี่
้ย
แต่
โอ้ย
เคลื่อนมา
ลิโตน
กูกับบ่เคย
ซะเด้กันเออเออ
แล้ว
กูกับบ่เคยพ่อเด้อเคสนี่
เออ เออเคลื่อนมาซะ
ซ้อมบ่ายจนว่าตายเอง
เอาบักกะโพกมา
ไม่หยังบัดนี่
หยังวะฉันเป็นหยังวะ
ไม่หนังสู
โอ้ยเรียบเรียบ
เดียดเดียดหัว
โอ้ ย
เมียมึงหัวแตกตัวนี่
หัวแตก
ฉันเป็นหยังฉัน
เอาบ่ท่านได้ตายบ่
โอ้โหซึกโตเลยตีเอ้ย
เมียมึงบ่บ้านตายสิเดี๋ยวนี้
เจ้าซ้อม เจ้าล้มหัวพาดมีไหมบางหันเนี้ยอือ
สิ
สลบ
สลบสลบโอ้ยข่อยหาเงินคนเงินแขกมาพอดไม่ใช่หอยผุน
อี เอาอีขายโล่งท้องอันนี้ก็เตรียมงานศพพร้อมพอดี
อือโอ้ย
กำลังสั่งสิสั่งรถน้ำแข็งมาโปะได้เดี๋ยวนี้
โอ้
เออ
ย
ค่ะทั้งเบิดแล้วค่าเตรียมงานสามหมื่นจ้ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เก็บหัวใจ
นั่น นั่น
โอ้ย
ลายที่สอง
คิดใส่กันเลย
คิดใช้กันจังไหนตายผู้เดียวนึง
บอก
เป็นหยังมาดิ เอาขึ้นไปจังสั้น
ถ่ายไป
ตายคือแท้ เอาผัวคอยตายก็ดีใจ
หัวไปตายแล้วหัวไปตายแล้ว
ตายแล้วบ่
ได้เงินประกันไร
ตายอีหลีได้เงินปะเนี่ย เฮ็ดจังไหน
มันต้องผู้ป่วยตาย
ไปเอารถน้ำแข็งมาโปะ
จังมา
เดี๋ยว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 
ปิดเอาปิด
บ่ต้องรดน้ำศพเด้อ
เอาเป็นหยัง
มันสิหูเมีย
บอก
ว่างานนี่เจ้าหูเมียย้อนรดน้ำศพนี่บ่
หูเมียย้อนมือเปียกนี่
บ่ มีเมียมึง
เอาไปเลยเอาไปโพะน้ำแข็ง
บ่
เอาห่อซะก่อน
สั้นนะไป
เอาไปจัดวัดคุณบอกงานสมมือจัดเฮียน
จัดวัดพูดละ
เออ
บอกออกไปวัดคุณบอก
ไปไปเอารถน้ำแข็งมาไป
มันจังบ่เปียงแห้ง
เอายกซอยกันเด้อบัดนี้ไปไปวัดสุละเอาวัดบ้านคือวัดป่า
ไป
เอาบ้านบ้านนี่มันจะใกล้เร็ว
ไปเร็วๆไปนะ
โอ้ยตายซ้ำ
<laughs> นั่นละบาปบ่แพ้บุญอยากให้แต่งแต่โอ้ย หัวตายเมียปฏิตายก่อนไข่แน่ผู้หนึ่งตายผู้หนึ่งตายแทนผู้หนึ่งขึ้นมากก็ได้ให้มันป่านนี่แหละพี่น้องอย่าใส่เห็ดอย่าใส่เฮี้ยน <laughs> เตรียมเงินสมดวงนะไปเบิ่งเขาในวัดก่อนซะก่อน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่